นี่คือคุณธีรทัศน์รัตนกมลพร
อะลูกอะ แจกเพื่อน
หรือคุณโจ้
แจก
คุณโจ้เป็นของเจ้าของโครงการนี้ลูก
เพื่อน
โครงการนี้ชื่อว่า Villa Forest ครับ คุณโจ้ตั้งใจ คุณโจ้เป็นคนบ้านบึงจ้ะลูก ใครคนบ้านบึงบ้างยกมือ สูงสูง โอ้โห นี่บ้านไหนนี่ อยู่บ้านไหนทำไมไม่ยกมือ ใครเป็นคนบ้านบึงยกมือสูงสูงเห็นไหม ดังนั้นทุกคนที่อยู่ที่นี่ หลวงพ่อเชื่อมั่นว่าที่นี่จะเป็นแผ่นดินนะครับ หรือเป็นศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา ที่จะทำให้ลูกหลานของเราเนี่ย เรียนรู้แล้วก็พึ่งตนเองได้อย่างแท้จริงนะครับ ดังนั้นหลวงพ่อในฐานะที่เป็น ที่ปรึกษาของคุณธีรทัศน์รัตนกมลพรเจ้าของโครงการ นะครับ วันนี้ลูกทุกคนดูนะครับ เป้าหมายสูงสุดของชีวิตคืออะไร ต้องการอะไร ต้องการอะไรครับลูก สูงสุดเลยหนูต้องการอะไร อยากดัง very good หนูละลูก อยากเป็นอะไร อยากทำอะไร อยากได้อะไร ศิลปินนี่แหละครับ อยากเป็นอะไรลูก อยากทำอะไร อยากทำฟาร์มนี่แหละครับ โอเค คุณครูครับ เป้าหมายสูงสุดในชีวิตนะ หลวงพ่อถามเด็กมหาวิทยาลัยก็ยังไม่รู้เลย หนูยังไม่รู้เลย I don't know แค่ให้การศึกษา อยากเป็นครู อยากเป็นหมอ เดี๋ยวถามว่าอยากเป็นเพื่ออะไร ในที่สุดอยากเป็นเพื่ออะไร ก็เพื่อมีเงินเยอะๆ มีเงินเยอะ Beyond ยกระดับจิตใจ เขาเรียกว่า ยกระดับจิตให้ไม่ suffering beyond the suffering นี่คือความหมายของ enlighten หรืออรหันต์ ดังนั้นฆราวาสญาติโยมคุณครูผอ.ทุกคนก็สามารถที่จะ enlighten ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องบวช หลวงพ่อยังคิดว่าเฮ้ยแล้ว how to do ตัวนี้สำคัญ how to do it เอ๊ะทำไมพัดลมไปไหนแล้วลูกอีกตัวหนึ่ง
ด้านหลังครับ
แล้วเด็กๆโอเคไหมเพราะหลวงพ่อก็ยังรู้สึกร้อนนะ มนุษย์ต้องการอิสรภาพใช่ไหมครับคุณครู We need freedom and happiness ทักษิณท่านไม่มีความสุขเลย ท่านรวยมากนะ มีคนสาปแช่งทุกวันครับ ขนาดรวยมหาศาล ธานินทร์เจียรวนนท์ครับผอ.ท่านรองครับ ร่ำรวยมหาศาลเลย แต่ถูก ด่าถูกความหมายของชีวิตครับ The meaning of life ครับ กำลังจะสอนเรื่องนี้ครับ คือความหมายของชีวิตครับ คิดดูนะ ของชีวิต กำลังจะสอนเรื่องนี้ ดังนั้นตัวนี้มันน่าจะเป็นอะไรจ้ะลูก ชีวิต ดีมาก น่าจะเป็นอะไรครับ ไม่ต้องกลัวผิดนะ We are here เราอยู่ที่นี่ นักเรียนครับ ขีดละขีดขีดขีดไม่มีผิดหรอกลูก วงกลมก็ถูกครับ ชีวิตก็ถูก แต่จริง ๆ แล้วหลวงพ่อกำลังจะสื่อความหมายไปที่อะไรครับ ไปที่ วงกลมเกือบไปที่ตัวนี้เราให้ชื่อว่าเป็นโลกครับลูก Earth Earth ครับ EARTH ตัว E ย่อมาจากอะไรรู้ไหมท่านลองเคยได้ยินไหมตัว E? What is the meaning of the E? Earth ขาดตัวนี้ที่สำคัญที่สุดครับ Earth แต่ไม่ใช่โลกหลายใบ Of course โลกหลายใบ แต่ตอนนี้ที่เราให้ definition รู้แค่ว่า S ตัวนี้คืออะไรครับ S ตัวนี้คืออะไร Soul หรือ Spirit ครับ จิตวิญญาณถูกต้องครับลูก อย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ครูพอฟังตอนแรกว่าเขาไม่พูดถึงเรื่องจิตวิญญาณ แค่ข้าว